เพิ่นส่งสอยมาให้อีกแม่นี่
บ่โอ้
แมนโอ้โหก็
ได้
แลกเป็นอันนั้นได้แม่เฮาก็แลกขอบคุณพี่อ้อมครับผมนี่
บ่ พี่อ้อมเออ
ส่งมาเด้อหาโลเดี๋ยวโอนไปให้ว่าซั่นอย่ามาพิมพ์คำว่าโอนเอินแถวนี้นะเดี๋ยวผมถือปิดกันนี่มันสิว่าผมขายของอีกเด้ตอกตอกเนี่ยเอ้า
อันนี้เพิ่นเอิ้นอีหยังลูกไลฟ์สดบ่
ไล่สดเพิ่นไล่สดปะ
เออ
โอ้โหได้ดิไอ้ใกล้กาบหนุ่มบ่นี่
ไอ้ TikTok เขาว่าเป็นแบบใดลูก TikTok อัน
ฮะ
TikTok
TikTok นี่นะ
เอออันนี้อีหยัง
TikTok บอกเวลาแม่เอื่นมันต้องอย่าไปเอื่นซื้อๆเนี่ยต้องเฮ็ดจังซี่นำติ๊กต็อกติ๊ก
เขาว่าจังได ว่า
บ่ เอาอีหลีเขาให้เว้าซื่อๆได้แม่
ว่า
แม่นแอปนี้มันสิจับ AI มันสิจับหน้าแม่นี่มันสิจับหน้าแม่คันแม่ทันทีแม่สิบอกเข้ามา TikTok แม่ต้องออกฟังสิ แม่นเพราะว่าพอ AI มันจับหน้าปุ๊บคันแม่บ่เฮ็ดคือเอานี่คันแม่บ่เฮ็ดติ๊กต็อกติ๊กต็อก มันสิจับปุ๊บมันสิปิดการมองเห็นพอปิดการมองเห็นปุ๊บเหมือนช่องเขามันถูกบล็อกอะแม่
เออ
แม่น
อืม
แม่ให้แม่
บ่เฮ็ดดอกคันลูก
บ่
ที่โทรศัพท์สิเสีย
โทรศัพท์ที่เสีย บ่เสียแม่ไม่เห็นเขาตอนเทื่อนึงเอา
เฮ็ดแบบใดลูก
อันนี้นี่เอาออกก่อนออกก่อนเดี๋ยวเขาสิเฮ็ดให้เบิ่งก่อนเด้อพออยู่ในจอมันต้องเฮ็ดทีละคน
เออ
ติ๊กตอกติ๊กตอก เอาเฮ็ดให้แม่เอาติ๊ก
ติ๊กตัก
ตัวอีแม่
อีหยัง
ฮะดีแล้วนี่นั่นเห็นบ่ได้มาอีกแล้วเห็นบ่แม่เฮ็ดยังได้อีก
ค่ะ
แม่ขอบคุณค่ะเอ้าแม่เฮ็ดยังได้อีกเด้อแม่ แม่
กำลังเริ่มครับ
เอ้า
ประมาณนี้
แต่อีพ่อเฮ็ดบ่ได้อีพ่อนั่งอยู่
เออ
เอออีแม่นี่ล่ะไปตั้งหักแม่งเอ้าเฮ็ดอีกแม่เพื่อมันได้อีก
เออน่าอย่าหลอกแม่แม่อยากอายเพิ่น
บ่ได้รอได้นี่ บ่คันสมมุติว่าเฮาเว้าคือนี่คันเฮาเว้าเข้ามา TikTok ปึ๊บเฮาโงกหัว
อืม
ใส่
ติ๊กตอกติ๊กตอก
บ่เฮ็ดโยนนำติ
โอ้
มันสิได้
มันแข็งลูกมันแข็ง
ของรางวัล บ่แล้วมันสิได้อยู่แข่งกับบ่เป็นหยังแม่เฮ็ดเมื่อกี้มันได้เลยเด้ เอาแม่เฮ็ดเมื่อกี้น่ะอันนึงนะพ่อแลกได้ประมาณ50 บาทอยู่ได้แม่ แม่นเอ้าเฮ็ดเบิ่งเดี๋ยวเขาเฮ็ดให้เบิ่งเป็นตัวอย่างก่อนติ๊กตอกติ๊กตอก เดี๋ยวๆสิได้ละ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เดี๋ยวของรางวัลสิมาแล้วแม่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเบิ่งเด้อเถอะเบิ่งเด้อนั่นแม่ได้อีกแล้ว โอ้เตะไฟน้อง เออเอาอ้าวได้หลายแล้วแม่เอาอีกบ่แม่
เออ ได้ลูกหัวใจนำ
เออเดี๋ยวหัวใจนำ
ไว้พอแล้วลูกแม่เมื่อยแล้ว
เมื่อยบ่แม่ กินน้ำก่อนเลยเขาไม่เอาน้ำให้ เมื่อยกินน้ำตัว น้ำเมื่อยตัวนี่นะนี่จะนมตัวนี้ เอาเต้นอีกติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กอุ้ยอุ้ยเนี่ยคันเขาออกก็มาติ๊กตอกปุ๊บเขากล่องมันบ่ได้นะแม่
อืม
แมนครับมันต้องเขากล่อง
แมน
มา อีกแม่เอาอีกเส้นนึงนี่สิได้ค่าปุ๋ยแล้วเดี๋ยว
บอก
แม่นี่เขากดออกมาเลยนี่ไปเบิกเป็นค่าปุ๋ยเลยเอาเฮ็ดพร้อมกันมันสิได้เฮ็ดพร้อมกันมันสิได้หลายแม่นเอาโยกทางนี้ก่อนเด้อ
พร้อมกันได้ เออ
โยกทางซ้ายนะ
ครับ
1 2 3ติ๊กตอกติ๊กตอก
อีหลีว่าโหลด
อีหลีเดี๋ยวมันขึ้นมาเดี๋ยวจังหน่อย ไปล่ะ เดี๋ยวมันยังมาทันประมวลผลที่นี่ไหม เดี๋ยวให้มันประมวลผลก่อน โอ้ยสงสัยอัน AI มันจับบ่ทันแม่
เออเอาไหม
เอาไหมเดี๋ยวเด้อ มาเอาไหมก่อนเด้อ
ไปทางเก่านะ
ไปทางเก่าเด้อ
เออ
เอาเด้อไปทางเก่าเด้อ
ครับ
TikTok เด้อเดี๋ยวเขากล่องเต็มๆก่อนเด้อ1 2 3ติ๊กตอกติ๊กตอก นั่นแม่มันได้
ว่า ผู้ใดส่งมาให้
พี่อ้อมมันอยู่ต่างประเทศ
ว่า โอ้ว่าโอ้
แมน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอา เห็นบ่อันนี้ก็ได้อีหลีเอาอีกเขียนนึงบ่
พ่อ
พ่อก่อนบอกเมื่อยบอก เขาเฮ็ดเองก็ได้ขนาด
เออ
เดี๋ยวขนาดเขาเฮ็ดให้แม่ก็ได้เด้อ
ค่ะเป็นให้แม่นะลูก
1 2 3 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
หลาย
นั่นแม่ได้อีกแล้วเห็นป่ะว่าธรรมดาได้ไหม โนเอา QI อย่างเดียวล่ะ
ตัดได้แน่อยู่บ่ลูกน้อยคนอ่ะ
อะไรวะ
เริ่มได้แน่หรอเริ่มเป็นแน่
บอกว่ามันไปเองงาน
บอก
กับแม่ก่อน
บ่ได้มาตัดสัก
ยังว่าท่านมาเมื่อว่ามาอีกตอน พี่อ้อมหมดตัวแน่ คือมอง หากิจกรรมให้แม่ทำครับพูดแม่เห็นบ่ได้หอดหมวกพ่อแม่ เห็นบ่อ๋อสงสัยตอนแม่เต้นข้างไว้ตอนนั้นกับเขาน่ะ
ๆมา
มันบ่ได้
อืม
เมื่อตอนแม่เต้นข้างกับเขาไว้บางทีไอ้มันบ่จับหรอกทีนี้มันทำงานซ่า
เออ
มันก็เลยมาใหม่เอาอีกเทื่อนึงก่อนเร็ว1 2 3ติ๊กตอก
ติ๊กตอกติ๊กตอก
หมอแม่ต้องเฮ็ดเสียงสินะแม่ต้องถือขี้
ให้เฮ็ดแบบไหนลูก
แม่ต้องถือขี้นำไหนติ๊กตอกติ๊กตอกมันต้องเสียเอา
ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอก
บ่โตมันต้องโยนไปน้ำตังสี่แม่ติ๊กตอกติ๊กตอก นั่น นี่ขาต้องอ่อนๆจังสี่น้ำ
ว่า
ขาต้องอ่อนๆจังสี่เอา เดี๋ยวนะเอาขาต้องอ่อนๆจังสี่เอาละ เอาเลยเขาอยู่ข้างหลังเดี๋ยวพอเห็นติ๊กตอกติ๊กตอกมันสิมาอีกมันสิได้อีกเอาเด้อเดี๋ยว แม่ต้องโยนอีกทีนะติ๊กตอกติ๊กตอกมันเอาเป็นโต้
มันโยนบ่เป็น มันแข็งเลย
มันเลย
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เริ่มได้แล้วนี่พ่อแม่โยนมาทางนี้แม่นวะแม่พ่อแม่โยนมานี่ติ๊กมันต้องอย่างนี้นี่ขานี่ต้องขึ้น
อ๋อ
ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเค
เออทำนั้นมันสิแข็งมันอ่อนอยู่
เอาเด้อเอาเด้อมันสิขอคอนที่มาแล้วแม่เดี๋ยว AI ใน TikTok มันสิจับแล้วเด้ออ่ะ1 2 3ติ๊กตอกติ๊กตอกได้อีกแล้วแม่โอ้ยเอาละ มัวละแม่สู่เขาเนาะ แม่เมื่อยแล้ว เอา แม่มุนหอบแล้วค่ะให้พ่อเต้นบ้างบอพ่อผมบ่เต้นหรอก เรือพ่อเต้นได้ป่ะพ่อ บอ อีพ่อบอกว่าบอ ได้ยังอีพ่อกับพ่อเต้นหรอกตีเมียเพิ่น อันง่ายเนี่ยจักหน่อย คันสมมติว่ามีรายได้เข้ามานี่เอาเลยละ
แม่คนใส่เนาะ
แม่คนใส่คนเก็บนะฮะ พอมีหน้าที่หาอย่างเดียว หามาฝาก โอ้ย
มันกันอยู่นะ
โมเมนต์แต่แม่เมื่อยนะครับผมก็เมื่อยนะเมื่อกี้ กั้นคิวอย่างเดียวหน่อย สับปะเลอสิเข่าแล้วไอ้ต้องอันนั้นนะหน่อย ไอ้คลิป character กัน สับปะเลอนะครับเข้าวันที่5เป็นจังไรบอกคุณซ่าเย็นซ่า นี่เมาเฮ็ดไปทั่วทิพย์ทั่วแดน ตั้งสติขับรถมึงนี่ มีแต่กูสิด่าได้กูบ่ได้อ่อนซ้อนได้
ด่าไผ
ด่าบักนุ่มด่าหมู มันไปขับรถล่มให้เวลาแตก
นั่นนุ่งไหน
บอหนุ่มอยู่กรุงเทพหมู่เขาซื้อหนุ่มอีกคนนึง
อืม
ให้แม่พักก่อนมาสั่น ได้ไปหาพี่โด่งไหมคะวันนี้ไม่ได้ไปครับ โอ้ยบ่ต้องขยันพิมพ์มาดอกบักหนุ่ม ด้อน อยู่ซื่อๆสุดอ่ะ ไปแล้วครับผมมาใหม่ขอบคุณครับ แขนหายยังหายแล้วครับแต่ว่านี่เหมือนต้องกายภาพนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่มันกำไม่ได้ แต่กำได้แล้วนี่ก้อย ที่แรกถอดออกมาที่แรกอะกำยากหน่อยแต่ตอนนี้ทุกอย่างปกติแล้วครับ แต่มันก็ต้องกายภาพไปเรื่อยๆครับ มักเจ้าได้บ่มักได้ครับผมฟังเพลงหนึ่งน้ำเด้อขันมักนี่ก็ได้ รักจ้าขอบคุณจ้า ขวดน้ำ ขวด
โอ้ผมพอบักหลายหนึ่งตัวนี้
ขวด บ่คือว่าเป็นผมผู้อื่นนำเนี่ยบ่
บ่ผม
พ่อตา
บ่มี
บ่อ๋อน้องนุ๊กเป่าตลอดบ่
พอตัด
อันนี้เด็กเด็กเก็บผมที่ร้านนะฮะ ไม่ต้องตัดเลยเอาแค่คิวอย่างเดียวเลยได้ละ เอ้ยพี่ไฮไปไหนวะ กินข้าวยังน้อยแม่ได้กินข้าวยังนี่
กินข้าวเช้าแล้วลูกยังแต่ข้าวเที่ยง
ตารางมีนะครับอาชีพบอก เห็นกับเขาซื้อมาไว้ให้บ่
เห็นลูก แม่กินตอนนั้นแหละ
เขาซื้อมาไว้บอกหลายถุงเลยเอาไปกินแรงน้ำ
เออแม่ก็แบ่งไปให้ลุงตาสอง
เออแม่นเอาไปเลยต่างๆเขายังมาท่านในยางไปหาเพิ่นจักเทื่อนึงไง เพิ่นก็สิได้ยินเสียงผมเขาคุยอยู่ได้แต่ว่ามันเพิ่งพัฒนายางไปจักเทื่อ
ฟังไหน
ตอนนั้นฟังไหนวะ อะเกย
เบิ่งแน่แล้วเนาะเพิ่นเสียคือในไอ้ซับเลยบ่ฟังเรียกว่าซับเลยบ่ เบิ่งใน YouTube เหรอ ว่ามันฟังไหน
ทุกคนที่เซอร์สับเปลือผมตัดคิวฝั่งไหนเนาะ
เพราะว่ามันห้อยเก่ามันหายไปเบิดเลย
พ่อเขาเบิ่งหูเนี่ยพอว่าเพลงอาชีพอกหักอ่ะซื่อเนี่ยนะ มันมี
แดงจิตรกร
แดงจิตรกรด้วยไอแดงจิตรกร
อาชีพบ่หักนี่
แม่นเพลงเรา เจออยู่ร้านเคิร์มตัวจริงหล่อมากค่ะขอบคุณครับ โกนหัวเลยจ้าจังไดจังหวะจังสันเนาะจ้า แม่มาเต้นอีกนะแม่ แม่มาเต้นอีกแล้วติ๊กตอกติ๊กตอกมันจะได้อีกแล้วเนาะ
มันจะฟังสายแม่นบ่
แมนครับใส่
ปั๊บปั๊บปั๊บสาย
ใส่
โอเค
ต้องเอาสองขีดเลยหน่อยชับซับตัดให้ขาดเลยชับชับชับ
โอ้สิได้ขี่รถ คันใหม่ตัวนี่มื้อนี้
จ้า
รถเมื่อ
สองขีดบ่
ครับผมสองขีดไปเลยเนาะ
เป็นบ่ค่อยเป็นบ่
ไม่ต้องสองขีดเนาะ ขีดเดียวมันบ่อยู่
สนใจเสียงแบบเขาบอกว่าเอาบ่เสียงแห้งบ่
เอาเฉียงเฉียงแบบโนก็ได้
เสียงแบบเขาเลยนะเสียงแห้งเติบไปเลย
แม่ หรือว่าบ่ต้องเฉียงก็ได้เอาให้มันห้อยคิ้วที่มันบากกันนะครับ
อ๋อ โอเค
เราเป็นคนคง character นะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ครับผมเอาเลยครับแมน
จึ๊บแล้วก็จึ๊บ
จับโอเคจับจึ๊บจับเลยครับ เอาดีๆพี่อ้อม พี่อ้อมบอกว่าแม่เหนื่อยแล้วหรือว่าพี่อ้อมขี้เกียจออกไปเติมเงิน สร้างก็รอเนาะเอาพนะ รอชมรถคันใหม่ค่ะ ออกมาแล้วครับ
กินนมบ่
ตัดออกให้หมดเลยค่ะคิ้วคนวะ แม่พ่อนว่าโกนออกเบิดโลดนุ
บอกแม่พ่อแม่คือหอดหลายหลาย
แม่พร แม่บอกว่าคิดฮอดหลายๆเด้อแม่พรเด้อ แม่พรอาบน้ำไปเนาะแม่พรเนาะ
จ้าสิลงไปเยี่ยมยาม
รอดูหนังสัปเหร่อนะคะขอบคุณค่ะ บ่คานเด้อเติมรอแล้วแม่ แม่ ไอเจ้าของ TikTok ส่งมาบอกว่าท่านเต้นอีกสิได้อีกได้ไหม เอาแม่ได้ค่าปุ๋ยหรือได้นี่เขาบ่ได้บอกเล่นบอกแม่ได้นี่ ติ๊กตอกติ๊กตอกนะ เอาแม่ลองลุกขึ้นเต้นอีกแน่นี่เอา ยังไม่ใกล้ก่อนเออพ่อบัดนี้เอาเต้น หนึ่ง
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เออเอาเดี๋ยวกันเนอะเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่า มันสิจับบ่ AI มันจะจับบ่นะ นั่น ได้จ้อย เออเอาละบาทเดียว ได้นี่เขาคิดเป็นเงินให้แม่เนี่ยถ้าเขาคิดเป็นเงินให้แม่เนี่ย ถ้าเลือกได้อยากเป็นทุกอย่างของเจ้า รุ่นคิวแห้งกันวะ เรียบร้อยนะครับทุกคนยังมาทันเรียบร้อยครับน้องผมสิโกนพี่น้องอย่าบอกอย่างเด้อผมตีขิ้งมาได้นี่เห็นบ่มีดโกนได้นี่ มีดโกนได้นี่ว่ามันของเล่นได้นี่
คิวมันก็มันเส้นยาวอะ
แม่ คิวไอ้เงานี่พิษบ่นี่
คิวมันสิมีบางเส้นมันยาวจะรูดออกมา
บ่
เทละเส้นเทละเส้น
โกนหนวดน้ำแน่ลูก
โอ้แต่ว่าลูกเปิดไฟอยู่เนี่ยสมพ่อจะมีคนมาส่อง
ก็เปิดตัว
หน้าตัวบุญนี่นะแม่
เส้นเดียวเป็นชีวิต
ระวังแม่สิเต้นเบิร์ดมือเด้อเดี๋ยวโอ้ยอย่าเพิ่งออกไปไทยนะครับทุกคนครับเดี๋ยวแม่ผมจะเต้นติ๊กตอกติ๊กตอก ว้าวยังทีเลยบัดนี้ฮะ ทีแล้วนั่นหนูบัดทีนี้เหมือนยักษ์เลยวะ ขอคือยมมาทุแล้วล่ะบ่ เป่าผมไม่อายแน่อายคือคนอาบน้ำเนี่ย อายเป่าเองก็ได้ เรียบร้อยจ้อยโอ้ยพอกันรอเลยบัดนี้ เก็บส่งเรียบร้อย
แล้วเราก็ฝาก เอาสักไหนสักไหน
เอาส่งเก่า คิ้วลายอะไรครับน้องเน็กมันเป็นคิ้วบากครับทุกคน มันจะเป็นแบบ ดูมีอะไร ดูมี texture ย้อมผมด้วยครับเดี๋ยวน้องนุ่นจะไปเรียนทำผมอยู่นะฮะทุกคน อันนี้มันสิออกลูกเรียบไปเนาะ ในความรู้สึกอ้ายเด้
มันบ่
ฝั่งนี้มันแปะไง
บ่ แป๊บนึง
อ๋อ หนูสิเฮ็ดอยู่บ่ติ
ไอ้ ปกติมัน 50-50 เลยบ่
บ่ อ้ายก็แบ่งประมาณนี้ล่ะ เออ
แบ่ง
เออ ฝั่งนี้
บ่สำคัญ
หนูเห็นบ่ว่ามันแบน
เออ
หนูมีความรู้สึกบ่
นี่เปล่าแล้ว
เออ ขอบคุณครับพี่กรณ์ เดือนพฤศจิกเจอกันนะครับ อ๋อ เจอกันครับน้องหมิวลูก โอเคแล้ว โอ้ เท่แล้ววะนุ พี่สลาหย่องนุได้แบบ
ฟุ้งซ่าน ต้องฟุ้งซ่าน
พี่สลาบอกนุ เออ บอกนุ พี่สลาบอกนุว่า อ่ะ แม่ไปไส
นี่แม่ไปนั่งต้นไม้แป๊บนึง
มาเต้น
ออกไปทางนั้น
มาเต้นติ๊กต็อก ติ๊กต็อกอีกทีหนึ่งก่อนนี่
ไหน
มันจะได้อีกอยู่ได้นี่ เดี๋ยวเขาสิลุกเต้นนำนี่จักหน่อยแล้วนี่ แล้วแล้วนี่ ตัดผมแล้วแล้ว เอาติ๊กต็อก ติ๊กต็อก แล้วมันสิได้ค่านั่นนี่นี่แม่ เออ ช่างประจำตัวแท้ แม่นครับ ผมสิตัดผมยามใดผมต้องมาหาน้องผมครับ เอ้า หนึ่ง สอง สาม ติ๊ก เอ้า
เฮ็ดเลยบ่
ไปเลย เนื้อ เดี๋ยวให้ AI มันจับก่อน หนึ่ง สอง สาม ติ๊กต็อก ติ๊กต็อก เออ อันนี้ชื่อแอป มันชื่อมันว่าติ๊กต็อกนะแม่ ครับ พอเขาเต้นดูๆ มันก็สิเรียบร้อยแล้วมาหน่อย นั่น ได้มา นั่น ได้อีกแล้ว อีหลีดิ เขาไม่ออกเลยนี่ไง เดี๋ยวบอกแม่ว่าต้องอันนั้น อีหลีเนาะหนูเนาะ มันได้อีหลี มันบ่มีคนเห็นเอ้า ผู้ติดตามมันต้องถึงก่อนไง แม่น ของเขามีผู้ติดตามล้าน ล้านหก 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 เออ
จังได้
แม่น มันจังได้ เพราะมันต้องมีผู้ติดตามครบล้านห้าปุ๊บเนี่ย เขาเพิ่งผ่านโปรโมชั่น มันครบล้านหกพอดี มันก็เลย แม่นนี่ได้ แม่นครับ
แม่เห็นยายกับหลานหนึ่งอยู่ที่ร้องเพลงอะ
เออ
ย่าเพิ่นเฒ่าๆ ร้องเพลงเสียงดี
แม่น เดือนหนึ่งมันมาได้เท่าไหร่นี่ เต้นอยู่จะมีบางคนนี่ แม่นครับ เขามีผู้ติดตามหลายๆ มา เต้นเลย ว้า สิมาตั๋วหยัง เต้นปุ๊บมันก็ขึ้นเป็นเงินแน่ เอา เดี๋ยวเขาสิกดออกมาให้แม่เบิ่งเลย แล้วเขาสิกดเอาเงินสดให้แม่เบิ่งเลยเด้อ เออ เดี๋ยวนี้จบไลฟ์นี้ปุ๊บ เขาจะว่างปุ๊บแล้วก็เอาเต้นเทื่อสุดท้ายก่อน มา เต้นเทื่อสุดท้ายเดี๋ยวค่อยไลฟ์อีกเนาะ วันนี้เอาส่ำนี้ก่อน หนึ่ง สอง สาม ติ๊กต๊อก ติ๊กต๊อก เดี๋ยวเบิ่งก่อน ได้บ่เนาะ AI มันจะจับบ่เนาะแม่ เดี๋ยวถ่าเบิ่ง AI ก่อนเด้อ นั่น โอ้ สร้อยทองเป็นบักไงนะครับ ส่ำนี้ก่อนนะครับทุกคนครับ บ๊ายบายครับ วันนี้มาตัดผมครับ อันนี้คุณพ่อคุณแม่นะครับ อันนี้ชื่อพ่อนวยแม่มน แล้วก็น้องนุนะครับ ผมร้านน้องชายของผมนะฮะนี่ เออ ก็จิ้วไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย <laughs> ขอบคุณครับ ขอบคุณพี่อ้อมด้วยนะ มีแต่พี่อ้อมเลยส่ง น่ารักมาก ขอบคุณครับ